แม่นั่งตรงนี้ อ่ะคุยกับน้อง อ่ะเรียกวอดก้าคุยกับน้องก่อนนะ ต้องโวยวายนะ เออคุยกับน้องคุยกับน้องเลย นะ คุยกับน้อง โน่นคุยกับน้อง เออคุยกับน้องเออคุยกับน้องอ่ะคุยกับน้องก่อนอ่ะคุยกับน้องมา นะคุยกับน้องก่อนเร็ว วอดก้าวอดก้าจะกลับชลบุรีแล้ว เออ แม่บอกว่าจะกลับแล้วเหรอบอกสิ เออจะกลับแล้วเหรอ
ไม่รู้คุยกันหรือทะเลาะกัน
เออจะกลับแล้วเหรอ ฮะ ฮะแม่จะกลับแล้วใช่ไหม ไม่รู้ เออคุยกับน้อง
โอ้โห
เอา เอา เว้นให้น้อง พูดบ้างสิ เว้นให้น้องพูดบ้างสิ ไป น้องไปแล้ว เออ ไม่คุยแล้วเหรอวอดก้าไม่คุยกับ พี่แมมแล้วเหรอ
เถียงสู้ไม่ได้วอดก้ายอมแพ้
เออ เออ
เอาเอา
ไปละ น้องก็คุยด้วยดีๆ เอามา แมม แมม
พอใจแล้วด่าพอใจแล้วล่ะ ประมาณว่าแม่กูนะมึงอย่างนั้นงี้
เอาให้จบ เอาให้จบ ให้สบายใจไปได้
กูด่าพอใจแล้ว
วอดก้าปล่อยให้วอดก้ายืนงงอยู่คนเดียว
โอ้โหอะไร
สบายใจเลย